สามีของลูก เสียชีวิตเมื่อ 20 ธันวาคม 2545 อายุ 42 ปี 33 วัน รู้จักกันประมาณ 2534 แล้วก็ได้แต่งงานปี 37 หลังจากนั้นก็ได้กลับไปช่วยงานห้างสรรพสินค้าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
มีลูกชายด้วยกัน2 คน ตลอดเวลาที่รู้จักกันก็ได้พา สามี มาร่วมบุญที่วัดพระธรรมกายตามสมควรอยู่เรื่อยๆโดยมีพี่สาว ชื่อ ไอ้บอกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
หลีเป็นกัลยาณมิตรคอยชักชวน
สาธุ
ปี 2540 เขามีอาการอ่อนเพลีย และได้ตรวจพบว่าเป็นโรคไตวายทั้งสองข้าง
โอ้
ทำการฟอกเลือดอาทิตย์ละ2 ครั้ง ช่วงนั้นก็ได้มาทำบุญที่วัด และก็ในวันมาฆบูชา ลูกและสามีก็ได้อธิษฐาน ขอให้ได้เปลี่ยนไตภายใน 2540 ถ้าได้เปลี่ยนก็จะมาวัดในวันมาฆบูชาทุกๆปี
ครับ
และในสุดก็ได้รับการเปลี่ยนไต ในเดือนพฤศจิกายน 2540 อาการก็ดีขึ้นเหมือนคนปกติ ไม่ต้องฟอกเลือด ช่วงผ่าตัดเปลี่ยนไต ลูกก็ได้ทำบุญหล่อองค์พระบรมพุทธเจ้าประดิษฐาน ในมหาธรรมกายเจดีย์ พอแข็งแรงขึ้นช่วงระยะเวลา5 ปีก็อยู่ในความประมาท ไม่ค่อยนึกถึงบุญกัน
โอ้
แต่วันมาฆบูชาของทุกปีก็จะมาวัดกันตามที่อธิษฐานไว้
ครับ
พี่หลีก็จะคอยชวนทำบุญอยู่เรื่อยๆแหละ หลีเพียรใจเนี่ย
ครับ
ก็ทำตามสมควร ตามกำลังไม่ได้ทำอย่างเต็มกำลัง แต่ลูกก็พยายามจะพาเขาไปปล่อยปลาทุกเดือน พอถึงเดือนตุลาคม 2545 สามีก็มีอาการปวดอย่างมาก โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสะโพกหัวไหล่ ไปตรวจพบว่าต่อมน้ำเหลืองโตและตาซ้ายเข
โอ้
มองเห็นภาพซ้อนกัน
ครับ
หมอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ หลังจากนั้นก็ไปฟังผลชิ้นเนื้อก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
โอ้
แพร่กระจายมาที่ กระดูกต่อมน้ำเหลืองและเส้นประสาทตาทำให้ตาเข หลังจากนั้นอีก1 อาทิตย์ พี่หลีก็ได้บอกเขาจะมาทำบุญกฐินพระราชให้ครบ1 กอง ก่อนที่เขาจะจากไปหลังผ่าตัด1 วัน พี่สาวของลูกพี่หลีเนี่ย ก็ได้พูด เรื่องบุญทุกบุญที่เขาได้ทำมาตลอด บุญกฐินพระราชที่บุญเยอะมาก และเขาได้ทำด้วยตนเอง ก็ชวนคุยไปพูดให้ฟังไปเรื่องบุญนี่เขาฟังประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็บอกให้เขาสมาทานศีล8ในวันนั้นด้วย
ครับ
เขาฟังไปก็มีรอยยิ้มที่มุมปาก
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าง่วงนอน
ครับ
แล้วก็นอนหลับไปเหมือนคนนอนหลับปกติ
ครับ
ลูกก็คิดว่าเขาแค่หลับไป ไม่คิดว่าเขาจะจากเราไปแล้ว ส่วนเขาเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าจะตายเขาก็คิดว่าจะนอนหลับแค่นั้น ยังไม่ทันได้สั่งดีอะไรเลย เขาเขียนว่าสั่งเสีย มันจะไปสั่งเสียทำไมสั่งดี
ครับ สั่งดีครับ
ไม่ใช่สั่งน้ำมูกเลย
ครับ
เพียงแต่ถามถึงลูกชายคนโตของเขาเท่านั้น ลูกเองก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะจากไปรวดเร็วเช่นนั้นตั้งตัวไม่ทัน แต่ก็ยังดีที่ภาพสุดท้ายของเขาจากไปด้วยดี
ครับ
ไม่มีอาการใดๆเหมือนคนนอนหลับใหม่ๆนิ่งสงบแล้วก็สบาย
ครับ
ในช่วง7 วันแรกเมื่อพาเขากลับไปบุรีรัมย์เพื่อบำเพ็ญกุศล และประกอบพิธีกรรมงานศพให้เขา ลูกพยายามพูดคุยกับเขาอยู่ที่บ้าน เพราะรู้สึกว่าเขาต้องเป็นห่วงลูก และตามเรามาที่บ้าน ลูกก็จะนำบันทึกบุญที่เขากับลูกเคยทำมาร่วมกันอ่านให้เขาฟังตลอด
อ๋อ
คือผู้มีชีวิตก็อ่าน
ครับ
ให้กับอดีตมนุษย์
ครับ
ก็อยู่กันคนละภพ
ครับ
รักทวิภพ
ว้าว
บอกให้เขานึกถึงบุญให้มากๆเช่นบุญกฐินคุณยายบุญบูชาข้าวพระ
ครับ
บุญเจ้าภาพงานบวช บุญวันมาฆบูชาบุญตักบาตรปล่อยปลาองค์พระธรรมกาย บุญสร้างมหาธรรมกายเจดีย์เป็นต้น แล้วก็บอกว่า อย่าเป็นห่วง ครอบครัวเลย ไปสวรรค์เถิดอย่าห่วงอย่ากังวลให้นึกถึงบุญเท่านั้น
อืม
โอ้ยทำถูกหลักวิชาเลย
ครับ
ดีมากดีมาก
ครับ
คำถามก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลย เราก็มาดูกันเลย
ครับ
พอหลับวุบ ก็ตื่นขึ้นมา หลุดไปแล้ว เห็นภรรยาและลูกและทุกคนในห้อง
อ๋อ
แต่ใจก็ยังผ่องใส
ครับ
ในบุญที่ พี่สะใภ้พี่เขาเรียกพี่สะใภ้ป่ะนะ พี่ภรรยา
พี่ไทยครับ
พี่ภรรยาใช่ไหม ใจก็เลยใสไปนั่นเนี่ย กาย ของตัวเองการมนุษย์ละเอียดก็สว่างเรืองๆขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ได้ยินทุกคนพูดให้นึกถึงบุญพูดต่างๆนานา
ครับ
ใจก็แวบหนึ่งแป้วเลย
อ๋อ
กำลังใส่เรื่องบุญว่าเอ๊ะนี่เราตายแล้วดิ
อ่า
พอนึกว่าเอ๊ะนี่เราตายแล้ว ใจก็แป้ว ก็เกิดเป็นห่วงครอบครัว เลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อ
ติดตามไปถึงบุรีรัมย์
โอ้โห
ตามความรู้สึกของภรรยาเลยนะ
อ๋อ
ที่มีซิกเซนส์
ครับ
ก็รู้สึกว่าเขาจะมาอยู่ใกล้ๆตามไปจริงๆได้ยินภรรยาพูดเรื่องบุญเรื่องกุศลแล้วให้ดูใบอนุโมทนาดูอะไรทุกบุญนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องบุญทุกอย่างหมด
โอ้ โอ้
เห็นหมดก็ชื่นใจอะไรทุกอย่าง
ครับ
ก็ชื่นใจแล้วนะแต่ก็ยังผูกพันอยู่
อ๋อ
รักกันยังดีอยู่จู่ๆจะให้ไปได้อย่างไร
นี่
พอวันที่7เข้า
ครับ
บุญก็หนาแน่นขึ้น
ครับ
อันนี้แปลกนะแปลกอันนี้น่าสนใจน่าฟังนะ
น่าฟัง
อย่าฟุ้งอย่าลืมฟังนะตอนนี้นะ
ครับ
มันจะแปลกกว่าทุกเคส
ครับ
<coughs> พอวันที่7หลังจากที่ปลื้มใจจากที่ เทพธิดาเมืองมนุษย์ พูดเรื่องบุญเรื่องอะไรต่างๆโอ้หายากจังเลยอย่างนี้ พอปลื้มเทพธิดาบอกให้ไปสวรรค์เถิด ก็เลยตัดใจได้
โอ้
พอตัดใจก็ เห็นทางสว่างตรงนี้แปลก
อ๋อ
ทุกทีเราจะได้ยินว่ามีราชรถมามีอะไรมาใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
จำกันได้ไหม
จำได้ครับ
อันนี้ก็เห็นทางสว่างนะ
อ๋อ
แปลกอันนี้แปลก ส่องลงมา และเห็นปลายทางเป็นวิมาน
อ่ะ โอ้
สว่างส่องมาเนี่ย
โอ้
เห็นไหม กายมนุษย์ละเอียดก็ยิ่งปลื้มสิพอปลื้มก็เปลี่ยนเป็นกายทิพย์เลย
อ๋อ
นะเปลี่ยนตอนนี้ อยากฟังต่อไหมเนี่ย
อยากครับ
โอ้ยใจเดียวกันเลย
ครับ
อยากเล่าต่อจัง
กราบสาธุ
คือที่ถามไม่ใช่กำลังตื่นเต้น
ครับ
ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นกายทิพย์แล้วก็แวบไปถึงซุ้มประตูวิมาน
โอ้
บริวารก็คอยต้อนรับอยู่
อ๋อ
คอยต้อนรับเรียงรายเจ้านายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อะไรล่ะ ตอนนี้ก็กำลังตรวจดูสมบัติ
อ๋อ
แล้วก็รอคอย หัวหน้าเขตมาตามตัวไปรายงาน
ครับ
ได้รับบุญทุกบุญที่ ภรรยา แล้วก็ใครๆทำบุญไปให้
ครับ
และโดยเฉพาะตรงนี้สิ รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้ง พี่สะใภ้เหรอ
อ๋อพี่สะพาย
พี่ภรรยามาก
ครับ
เนี่ยปลื้มมากเลยกับ ฝากขอบคุณแล้วบอกว่าขอบคุณมากๆมากๆมากๆ
อ๋อสาธ
พี่หลีนะพี่หลีน่ะ
ุ กราบพี่ดี
เพียรใจไหมเนี่ย พี่หลีเพียรใจน่ะ
ครับ
นามสกุลอ่านได้เปล่าเนี่ย
ได้ครับ
โรจนศิลป์วิไล
สาธุ
พี่หลีพี่หลี บอกว่าขอบคุณมากๆแล้วฝากบอกภรรยาด้วย เอ๊ะบอกดีไม่ดีเนี่ย
ดีครับ
ดีไม่ดีดีไม่ดี
ดีครับ
หรือบอกทีหลังดีเนี่ย
ฟังอยู่ครับ
เขาฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ฟังครับ
เอารู้ได้ไงเขาฟัง
ก็
อ๋อกำลังตะโกนแล้วฟังเจ้าข้างั้นเหรอ ฝากบอกภรรยา
ครับ
ว่า ให้ตั้งใจทำบุญให้ดี
โอ้
เลี้ยงลูกให้ดี ให้มีคุณธรรมและเป็นนักสร้างบารมีเพราะตอนนี้ ได้เห็นผลบุญด้วยตัวเองแล้ว
อ๋อ
เสียดายเหลือเกินว่าตัวเองน่าจะสร้างบุญมากกว่านี้
ครับ
บอกโอ้โห สวยสดงดงามเหลือเกิน
ครับ
สวยงามมากเลยเดียวเนี่ย ทีนี้ก็เรามาดูบุพกรรมกันดีไหมจ๊ะ
ครับ ดีครับ
แต่ยังไม่รู้เราตายแล้วไปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สวรรค์ครับแต่ชั้นไหน
ไปอยู่วิมานแล้วแต่ยังไม่รู้ตอนไหน
ครับ
นะ
ชั้นไหน
เดี๋ยวบอกตอนสุดท้าย
ว่า
<laughs> แหมของดีจะให้ เป็นโรคไตเปลี่ยนไตกลายเป็นมะเร็งและตาเขเพราะ ชาติในอดีต เคยเป็นพ่อค้า หน้าเลือด
โอ้โห
แต่ คือพอทำธุรกิจการค้าก็หวังเอากำไรมากๆก็เลยคิดเอาเปรียบ
ครับ
ลูกค้าหรือผู้ซื้อเนี่ย
ครับ
เช่นสมมติขายข้าวก็เอากรวดเอาทรายใส่กระสอบหรือเอาข้าวไม่ดีผสมกับข้าวดีปนๆกันจะได้กำไรเยอะๆบางทีก็ปล่อยเงินกู้เอาดอกโหด
อ๋อ ครับ อ๋อ
ดอกโหด
ครับ
โหดซาดิสเลยแหละ ที่ ทำให้เป็นโรคไตนะ
ครับ
และเปลี่ยนไตกลายมาเป็นมะเร็งเพราะมีกรรมปาณาติบาต
อ๋อ
คือในอดีตเนี่ยเป็นหนุ่มรูปงาม แล้วก็ หนุ่มรูปงามกำลังไปตามจีบสาว
อ่ะ
เกิดเจอไอ้หนุ่มด้วยกันก็ทะเลาะกัน
อ่า
พอทะเลาะกันเขาก็ท้ากันดวลดาบ
โอ้
ท้าฟันดาบกัน
ครับ
แต่ปรากฏว่าตัวมีฝีมือมากกว่าก็แทงคู่ต่อสู้ตาย
อ่า
ตรงบริเวณที่ตัวเองถูกผ่านั่นแหละ
อ๋อ
ผ่าชั่วเข้าไปเลยเดี๋ยว นี่กรรมปาณาติบาต ส่วนตาเขก็เพราะไอ้ตอนที่จะหาเรื่องกัน
อ่ะ
ด้วยเรื่องผู้หญิงนั่นน่ะเขาเลเลกันขมิ้น ไอ้พวกเลเลนี่จะตาเขนะ
โอ้ย
เลให้พ่อให้แม่เลให้ผู้มีศีลมีธรรม มันชอบเลเลก็จะ ตาเลงั้นทำตามที่ชอบ
โอ้ย
อย่างนี้ไง ทีนี้ก็ ตอนนี้ เวลาคำถามเขาบอก เวลาลูกทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ย เขามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างบอก เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ สว่างขึ้นรัศมีสว่างวิมานสว่าง แล้วเขายังจำได้ลูกได้อยู่หรือเปล่าคะจำได้
อ่ะ
แล้วตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
เอา
กำลังตรวจดูสมบัติ
โอ
แล้วก็เล็งมาดูเทพธิดากับลูกในเมืองมนุษย์บ้าง
้ ครับ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนจ๊ะคะ <laughs> มีวิมานทอง อยู่บนดาวดึงส์เฟส3
สาธุ
แล้วก็ ลูกมีความปรารถนาอยากจะไปเจอเขาอีกเนี่ยทำอย่างไรบ้างคะคิดถึงคิดถึง
เนี่ย
คิดถึงก็ต้องไปหา ให้เห็นหน้าจะได้พูดจาจึงจะเรียกว่าคิดถึง
ว้า
ทีนี้ว่า อยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงเราไหม เดี๋ยวฟังดู
อ่ะ
ว่าเขาจะคิดถึงไหมอ่ะดูไปด้วยฟังไปด้วย
ว้า
เทพบุตรเขาส่งความในใจมาแล้ว
ว้าว
เทพธิดาในเมืองมนุษย์คงรับทราบ เทพธิดาคงทราบแล้วนะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง จะบอกให้รู้แค่นั้นเองว่าคิดถึงนะเทพบุตร สุดหล่อบนดาวดึงส์กำลังคิดถึงเทพธิดาในเมืองมนุษย์ ทีนี้ก็มีคำถามต่อไปว่า แล้ววันมาฆบูชาที่ผ่านมา พี่เลี้ยงลูกชาย และแม่บ้านฝันถึงคุณเทียนฝันถึง พ่อบ้านว่ามาเล่นกับลูกสองคนอยากเรียนถาม ว่า เขาได้ลงมารับบุญใหญ่วันมาฆบูชาตามที่ได้ตั้งใจไว้ว่ามาทุกปีหรือเปล่า มา แต่ไม่ได้มาเล่นกับลูกหรอก
โอ้
นั่งราชรถมากับเทวดาเหล่าอื่น
อ๋อ
แล้วก็เล็งแลดูลูกและภรรยา
ครับ
ด้วย ใจที่ ยังมีความผูกพันอยู่
ครับ
ในระดับหนึ่ง ถ้าหลวงพ่อได้คุยกับเขาขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยเตือนให้เขานั่งสมาธิ และนึกถึงบุญมากๆด้วยนะเจ้าคะ โอ้โหหวานอะไรจะขนาดนั้น แต่เขาฝากบอกว่า ให้เทพธิดาในเมืองมนุษย์ นั่งสมาธิและทำบุญให้มากๆด้วย
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงเขาแล้วต้องไปให้ถึง
ครับ
คิดถึงต้องไปถึง ถ้าไปไม่ถึงยังไม่เรียกว่าคิดถึง